สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีวันเสาร์นะคะที่สิบ กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ คือกี้จะบอกว่า เนี่ยเมื่อกี้ตอนไลฟ์ในรถนะคะกี้จะให้ดูระดับน้ำแล้วก็พอดีคุณผู้ติดตามพี่มหาสวัสดิ์เนี่ยนะคะ แกถามว่าในเกาะเมืองหรือใน Ayutthaya เนี่ยตรงไหนไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย กี้ก็ได้บอกไปแล้วในไลฟ์นะคะว่าคือกี้เป็นคนที่เลือกไม่ได้นะคะ คือมันเหมือนกับว่าทุกที่มันมีความสำคัญแล้วก็มีความสวยงามในแง่มุมของมันหมด เมื่อกี้เนี่ยตอนก่อนที่กี้จะตัดสินใจเดินเข้ามาตามทางที่จะเข้าไปวัดธรรมิกราชแห่งนี้นะคะทุกคน กี้ไปยืนเลาะอยู่ตรงนู้นนุ่น ทุกคนเห็นเห็นตรงเห็นตรงนั้นปะตอนนั้นมันจะมีแนวรั้วอยู่เห็นปะ คือไปยืนหันลีหันขวางอยู่ว่า เอ๊ะกูจะมาวัดธรรมิกราชหรือว่ากูจะเข้าไปวังหลวงดีวะ เพราะว่าใจกี้อ่ะกี้ชอบที่จะไปวังหลวงมากกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะมันจุดที่มันสามารถที่ คือกี้มีความรู้สึกว่ากี้ชอบที่นั่นไงก็เลยอยากไปที่นั่นมากกว่าที่อื่นๆมันมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดนะคะที่ ต่อให้ไปสักเป็นร้อยๆตอนนะกี้ก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เรายังไม่มีทางจะรู้ได้ทั้งหมดหรอก เลยชอบไปที่นั่นนะคะและที่สำคัญมันเสียงดังได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องมาหนีบหนีบสวัสดีค่ะจุ๊บอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ต้องมาหนีบหนีบไงนะแต่วัดธรรมิกราชเนี่ยบอกให้นะคะเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยก็คงจะไปแหกปากมากๆก็ไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้ส่องเข้าไปมีคนเดินอยู่รอบเจดีย์สิ่งล้อม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคน มาวัดธรรมิกราชกันนะคะแล้วถ้ามีเวลาเหลือ กี้ก็จะเข้าไปเดินวังหลวงอีกนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามไลฟ์ที่จะลงให้ดูนะคะทุกคนวันนี้ก็ มันไม่มีธุระไปไหนแล้วอะค่ะวันนี้นะคะช่วงบ่ายครึ่งครึ่งครึ่งวันวันบ่ายนะคะเพราะกี้ต้องรอซื้อกับข้าวตอนเย็นยังไงมันก็มีเวลาเหลืออยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันที่วัดธรรมิกราชนะคะมาดูเจดีย์สิ่งล้อมกัน ตามมาเลยค่ะ